สี่เลย
สาม
หนึ่ง สอง
เออวะมือมือเปลี่ยนมาแล้วมือเออ
สาม โอ้โหเออสัตว์ มากถ้าเปลี่ยนอีกหนึ่งเปลี่ยนอีกหนึ่งทำไมเออหนึ่งก็ก็เล่นไม่ได้สิโง่
แย่ละ มันจะเป็นงี้จริงเหรอวะจ๊อบ
ไม่รู้ตัวลุก
มันจะเป็นงี้จริงเหรอวะ เข้าดิ
ดอพาแวนดอดอทำไมเนี่ย ไม่ดูหลับตา
หลับหูหลับตาเรา อะไร ไม่ว่ามึงตลกอะไรกับมือเลยขนาดนั้น มันมือมันน่าตลกขนาดนั้นเลยวะ
ถามเดียดูดิ
มันมันอาการเป็นไงวะเดีย
เครียดแทนเครียดเลย
การ
เป็นเครียดเลยอะ
เป็นเครียดเลย
เป็นเครียด
ปล่อย พลังแวนตัว
ว้าว
ลุก เอ้าไม่ใส่ คิว เอฟ ซี อ่ะเอาไม่ติดตาตาเวเดอร์
อืม เข้าเลย
ขี้หน่อยเอ๊ะ อย่างเงา
ดีละมันได้ไม่ข้ามอนาคตมาตี มันออกไหมวะเอาหลังอ๋อออกบล็อกสตาร์เกตป่ะใช่ป่ะถ้ากูจำไม่ผิด
ออกสิ
เออออกสิทำไมจะไม่ออกล่ะใช่ไหมล่ะ
อืม
สักเลนนึงคิดมาก
เข้า
คิพาว
เริ่ม
อืมไปทีเดียวรวบยอด
ลุก ล็อกตัวดิ อาจจะล็อกไม่ล็อก
ล็อกคิดอยู่
โกงอ่ะไม่ล็อกอ่ะ
เออโกง
อ๋อไม่เธอละเธอละครั้งแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ละครั้ง
ว้าว
มันบอกว่าเมื่อเมื่อลงแวนหรือสไตล์ใช่ไหมล่ะ
อืม
ใช่กดได้เรื่อยอ่ะ
กดได้เรื่อยนะสไตล์สี่รอบ
เออ ไปสี่รอบ
ใช่ล็อกไป
เหมือนกันไอ้เหี้ย
อืม สกิล
สักช่อง อุ้ย
ยัด ชาร์จสอง
ได้สอง
ไม่ได้
อืมดีนะชาคิไอ้สัส ฉันด่ากูตายตาย ตายยังหมา
ตี
รับเลย
ฮิวก่อน
อ่าหิวด้วย
ฮิวหนีนะฮิวหนีเอ๊ะก็ต้องไหนนี่แล้วก็ฮิวนี่โง่
อืม มีเจียน
มีเจียนโนทิก ไม่มีเจียนตามสันดานก็ก็ฮิวทิกอยู่ดีเชิญ
อืม
เฮ้ยไม่เผาช่องวะ ไม่อันลุกฮะไม่อันลุกเหรอ
ไม่รีบ
ไม่รีบเลยไม่อันลุกเฉยวะ
ไม่รีบ
ไม่อันลุกโหล
ไม่
ได้ ไม่อันลุกก็ไม่อันลุก เบส
เบส
เบสวะเบส
จั่วจั่วแวนห้าพัน
ได้เลย
ก็ไม่รีบอ่ะ
ได้เลย
อยากโดนเชือดอ่ะอยากโดนเชือด
อยากโดนเชือด
ไม่อยากโดนเชือด
คนดีของสังคมอยากโดนเชือด ปล่อย
สามไดออแวน
กูรู้ว่าสามได้ ถ้าสี่ได้ก็ค่อยแปลกหน่อย
<laughs>
เข้าเทิร์นจั่ว
ทริป
อ๋อล็อกก่อนอ่ะล็อกก่อนอ่ะล็อกก่อนอ่ะล็อกก่อน
อ่าได้ ทริปเปิลได
เชือดคอนเน่แล้วก็จั่วหนึ่งแล้วก็เข้าเทิร์นจั่ว
โอเคเลย
ลุก ทิ้งสไตล์ อืม อืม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 สไตร์สกิล อ๋อสกิลนี่ก่อนวะ
อ่าโซบัสเปิดเจ็ด
อะไรเกิดก่อนก็ได้หรือเปล่า
ใช่ใช่เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันวะ ไม่เป็นไรเปิดเจ็ดก่อน
โซบัสเปิดเจ็ด
ไอ้นั่นอยู่ดี
หาคีออสอะไรก็ได้
เคียวอะไรก็ได้มันมีเกรดสองชื่อเคียวด้วยไง ไม่มี
<laughs>
ความหนึ่ง เลือกล็อก
ช่องนี้อ๋อฐาน
ฐานสิฐาน
โอ้ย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 ตายแล้ว
เฮ้ยไม่ล็อกคนนี้เหรอ
เออ
เดี๋ยวก็ไปอยู่ดี
เดี๋ยวก็ไปอยู่ดี
ใช่
ลากมือมาก่อนนี่
anyway ล็อกดี
เอาไปเลย
ได้เลย
ปึ๊บ
ล็อก
ปึ๊บอืม ลู่งาน
หลู่งานตีโง่
เล่นงี้ไม่ได้นะ
ทำไมอะทำไมเรื่องนี้ถึงไม่ได้หรือ
ไม่ถูกใจการเล่นอย่างนี้
ไม่ถูกใจอะ
ถูกใจรับ
ฟ้องตู่ดิ
รับเลยอุ้ยรับเลย
บอดหมด จบเทิร์นเผาช่องไหมจ๊ะ
ไม่เผาจ้ะ
ไม่ไม่เผาอ่ะ
กูไม่รีบอ่ะกูจะรีบทำไมวะ
ได้เลย
ก็กูเล่นได้กูเล่นของกูได้
เล่น เล่นจนเด็กเอา
เออเล่นได้เอาฐาน
อืม
เฮ้ยไม่มี
บลิส
เออต้องติดเบสนี่มาแย่ละ
คอลงก็แค่คอลงมาไง
แย่ละ เนี่ยคอลงมาก็โดนล็อกนี่
ลก
ฆ่าตัวตาย
ได้เลย
เบสจั่ว
อืม
แวนบวกห้า
ได้เลย
เดี๋ยวก็หงายได้หมดอยู่ดีนะแต่ว่า
ท่าไหร่เหรอ
สามหนึ่ง
สามหนึ่งเบาตรงไหนเนี่ยสามหนึ่ง
เบาๆ
ปล่อยอะไรขี้ขี้โกด
ออแวนผู้ใช้สแตนยังไงล่ะ
อืมโนทิกเกอร์
บาสตี
พี จี เดี๋ยวมันจวดเลยปะ
จวดไม่จวดตอนจบแบทเทิล
โอเค
จบเทิร์น
จวดหนึ่ง
อ่ะเชือดไหม
ล็อกมาเชือดคนนี้ จวด ลุก อ่ะเข้าเทิร์นจวดยังยัง
ยัง
เข้าเทิร์นจั่ว จั่วเยอะมาก จั่วเยอะมาก จั่วเยอะจริงๆแต่คอสไตล์ไม่มีเลย จั่วเฮียยังมีคอไต
ไม่มีจริงเหรอวะ
ติดใจ
มึงต้องรอกูเล่นแน่ๆ
ก็นี่ รอเล่นทำไม
Are you kidding me
คิดก็แย่แล้วอีเอาอะไรมาคิด
อุ้ย ดุร้าย
ล็อกตวง
ดีไหมวะ เดี๋ยวก็โดนแหละมีแววอยู่นะ
เดี๋ยวก็โดน
เออล็อกเนี้ยล็อกเนี้ย
ล็อกอะไรก็ได้เดี๋ยวก็โดนอยู่ดีใช่ไหม
เออโดนอยู่ดี ล็อกเนี้ยจะล็อกเนี้ย
ได้เลย ได้เลยนะ ล็อก ทิ้ง
ไม่น่าไม่น่าให้กูเลือก
ทำอะไรได้บ้างเนี่ยโซวัสเหนือจีทิ้งมือเหรอ
โซบัสไงจีดิดมือแล้วกูเลือกสองแล้วก็มึงเลือกล็อกหนึ่งใบไปลงแดม
ได้เลยโซวัส ถ้าไม่เลือกได้ไหมไม่อยากเลือกเลย หงายจี้เหรอ
เลือกอะไรได้ไหมวะ
หงายมึงไป ไม่ได้เจอลิงทิ้งมือแป๊บทิ้งมือ ทิ้งน้อง อืม เดี๋ยวดูก่อน ทิ้งน้องอะไรน้องนกก่อนไม่เอา น้องนี่
อือฮึ
เอาดิเลือกช่องเองเลยสองช่องมาล็อก เอาล็อก
อ่ะมึงเลือกหนึ่งใบไปลงแดม
เลือกหนึ่งใบไปลงแดมเหรอ
อืม
คอนเน่
โอเคจบ
อืม หลุมมาล็อกไป
เลือกช่องไหนกูเลือกช่องหรือมึงเลือก
มึงเลือกเองเลย
เลือกยังไงใช่ไหม
ใช่ บวกหกพัน
เลือกมามันเชือดอยู่ดิ คอนโลคอนโลนี่แหละ
ของโล เยโซสามพัน
โอเค
สิบสอง
มิดเผา
เผาด้วยว้าว เวน
จิกะ มิดเลย
ได้เลย เราเผาข้างจั่ว โนทิกเกอร์
อะไร
โนทิกเกอร์
เอ้ย
คอสไต
ขอหมื่น
อืมขอหมื่น
ให้หมื่น
จบเทิร์น เผาช่องไหม
จะเหลือ ไป
โอ้เผาช่องแล้วยอมเผาช่องสักที
สไตร์ เออ เล่นบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวไม่มีอะไรเล่น
อืมกลัวมี
เผา
ยิงเต็มคืนว่ะ
วันนี้คิดมา ตัด
ตัวคืนคอร์สกูไปไหนหมดเนี่ย
ขอแดมหนึ่ง
เอาไปเลย มึงตกแดงไปกี่ตัว สองตัว
สองตัวเอง อาจจะไม่เยอะกว่าเท่าที่มึงคิดก็ได้นะเว้ย
<laughs> ไม่ได้ใช้ตัวไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ตัว หล่อเท่ หล่อเท่เกิน
มาที่เกินอีกแล้วมาอีกแล้วเต็มเลย เหี้ยจริง
ขอหมื่นดิ
อ๋อ ขอหมื่นอ่ะ
ใช่ขอหมื่น
อืม อืมหมื่น
ไปเลยขอห้าพัน
ห้าพัน จิกา ต้องใช้จิกาปลดล็อกแล้วล่ะ ปลดล็อก สิ่งนี้
อืม
มาแล้วก็สิ่งนี้ฆ่ามันเชื่อดิ
เชือดไหม เชือดตัวไหน
เชื่อเฮียได้ดิบูทไม่ได้แล้ว นี่จั่วหนึ่ง นี่สองไดใช่ปะ
นี่สามหกใช่สองได้
อืม อืมอืมอืม สามไดพอ อย่างฟูลินน่ะ อืมพลังไหน
ลุกก่อน เท้าข้าง
เฮ้ย ฮึบโอเค
เท้าข้าง
เฮ้ยสองสแตนว่ะของจริงของจอง
ผู้ใช้สแตนตรงนั้น สองหมื่นหนึ่งขอข้างหมื่นห้า
ข้างหมื่นห้า
อืม
จิกา อืม
คิดหนักสี่
ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะก็ขอหมื่นห้าไป
อ่ะขออีกหมื่นห้า
ขออีกหมื่นห้าก็จิกา ป่าแม่งเล่นบ้างอะป่าเล่นเฮียโง่
เทิร์น นี่แหละ
ลุก อืมสไตร์ ใช้ความตรงนั้นเลยเวน
มีโซบาร์อยู่อืม
ไหนจีปะ
ไงตัวเองใช่โซบาร์ไงตัวเองล็อกตามจี
ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่คอเลยเลย
กูรู้กูรู้ว่ามันจะไปอยู่แล้วเว้ยเพราะนั้นน่ะ
ใจเย็น นายต้องใจเย็น
ไม่ต้องให้กูปลดล็อกหรอกนะ
นายต้องใจเย็นนะ สวัสดี
อืม
อืมล็อกตามจีก่อนไอ้นี่ไม่ลงก่อน
อืม
อืมเดี๋ยวช่องเดียว
อืม
ขออนุญาตล็อกห้าแล้วกัน
เชิญ
อืมแหวนแถวหน้าบวกสามพันสามล็อก
บวกหมื่นห้า
อู้หูแรงจริง
หมื่นห้าพีจี ยังไงเดมแหละได้เลย
ได้นะ มาทิกดออีกแล้วมึงดอหมดเด็กดอพลังให้ข้างนี้เคี่ยวนี่
อืม
เอ่อนี่บวกหกพันสิบห้าสิบห้ายี่สิบยี่สิบบวกหมื่นห้าสามหมื่นห้า
ซีด
สั่น
ห้าพันต้องเล่นบิ๊กเบนมูฟอีกแล้วอ่ะ
อืมอันนี้มันจะเป็นสิบสี่
อืมฮึ
สิบสี่บวกห้ายี่สิบเก้ายี่สิบเก้าบวกห้าพันสามสี่
จิกอะ
สองคิ
กิฟฟินใช่กิฟฟินไปเลยแล้วก็ฮิว
เทิร์นก็ได้
บายแม่งเลยบายบายเจ้าฮิว
เทิร์นก็ได้
ไอเดม
อืม
เป็นจั่วเริ่มใบหนึ่งแล้วกันโซบัสใบหนึ่งแล้ว
อืม
มีใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปดเลยเหรอ
แปดเองแปดเลยอะไรล่ะแปดเองเนี่ย
แปดเลยเหรอ
แปดเอง
อืมแย่ละแปดเลย
เออ
เยอะจังวะไปเลยคุณคิดแล้วก็คิดหนักคิดหนักมากๆเลยเว้ยชีวิตนี้ไม่เคยคิดหนักอะไรอย่างงี้มาก่อนเลย
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ใช่เล่นดีไหมวะอ่ะมึงไป
ยี่นึกว่าจะเล่นสัตว์อาซะแล้ว
ว้าเล่นสนาก็ไม่ตายนะ
โอ้โอ้รุนแรงจริง
แบทเทิลเบสจั่ว
ได้เลย
ห้าพัน
ได้
เหลือแหละเหลือเลยมั้งไว้เลย
เท่าไหร่
สองหก
หนึ่งได้
อืม
สองได้โคตรท้าทาย
ไหน ออแวน
อืมอ
ออแวนเข้าละ
ืม
คิพลัง
โอ้โหตายก็ได้
ไม่กาดมิดไปเลยวะ
กาดมิดทำไมกาดมิดกาดข้างไม่อยู่ไง
ท้าทายอุ้ย เทคแบบว่า
ตายก็ได้
อีกนิดเดียวกูเอาอะเซตอาตายไหมกูเซตอาตายไหม
เซตอ่าเมื่อกี้ได้ ได้สามได้แรกกี่ทิกนะ ทิกเดียววะ
ทิกเดียว
ไม่ตาย
<laughs> โอเค คิดอยู่เซตอาดีป่ะแต่แบบ
บนมือมีเกรดสามไลท์
ตั้งแปดใบเฮีย
บนมือกูมีตัวลีเจียนอะไรอยู่
มือตั้งแปดใบไม่กล้าเสี่ยง
โอ้กระจอกว่ะ